สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสายกูขำนะคะ จากประเด็นร้อนแรงทางการเมืองข้ามชาติและเป็นที่น่าจับตามองของรัฐสภาเยอรมนี ที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของนักศึกษาที่ต่อต้านรัฐบาล รวมถึงการประทับอยู่ในเยอรมนีระยะยาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งอาจส่อให้เห็นถึงปัญหาของการละเมิดอธิปไตยข้ามแดน และในขณะนี้ดูเหมือนจะเป็นปัญหาลุกลามข้ามชาติและถูกนำเสนอข่าวขึ้นสื่อยักษ์ใหญ่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางช่องจึงขอรวบรวมรายงานให้เพื่อนๆรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ สสพรรคกรีนเผยทำไมต้องถามเรื่องกษัตริย์ในสภาเยอรมนี ฟริตยอฟ ชมิด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคกรีน เผยจะเดินหน้ากดดันรัฐบาลเยอรมนีและสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ให้ระงับการเปิดการเจรจาข้อตกลงเขตการเสรีระหว่าง อี ยู กับไทย เนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลไทยปัจจุบันที่แปรสภาพมาจากคณะรัฐประหาร ยังดำเนินการที่ขัดขวางกระบวนการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย นายชมิดผู้ตั้งกระทู้ในสภาต่อนายไฮโกมาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถามถึงการเสด็จพำนักในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และการกดดันให้สหภาพยุโรประงับการเปิดการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีกับไทย กล่าวกับ บี บี ซี ว่าเขาไม่พอใจคำตอบของนายมาสและจะเดินหน้าผลักดันต่อไป ผมไม่พอใจในคำตอบที่ได้เพราะผมอยากให้รัฐมนตรีพูดว่าจะสนับสนุนการระงับการเจรจาการค้าไว้ก่อน ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สหภาพยุโรปควรทำอย่างยิ่งหากต้องการยืนหยัดในค่านิยมประชาธิปไตย นายชมิดกล่าวในการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากเยอรมนี สหภาพยุโรประงับการติดต่อในทุกระดับกับทางการไทยหลังเกิดการรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ได้กลับมาเปิดการเจรจาอีกครั้งหลังการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กลับมาบริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีพลเรือน นายชมิต สสและอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์วัย หกสิบแปด ปี ได้ถามนายมาสในรัฐสภาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมว่า เยอรมนีได้เตรียมจะหารือกับสหภาพยุโรปถึงการระงับการเจรจาการค้าเสรีกับไทยอีกรอบหรือไม่ ตราบที่รัฐบาลทหารยังคงสกัดกั้นวิถีสู่ประชาธิปไตยในประเทศไทย นายมาสตอบเรื่องนี้ว่าการระงับการเจรจาเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มแรงกดดัน แต่ควรต้องหารือเรื่องนี้กับรัฐบาลไทยเสียก่อน นายชมิตซึ่งเป็นนักการเมืองมากประสบการณ์ที่ดำรงตำแหน่งในรัฐสภาของเยอรมนี และเคยเป็นสสรัฐสภายุโรปมารวมถึง สิบหก ปี กล่าวกับ บี บี ซี ไทยว่าเขายังไม่พอใจคำตอบจากรัฐบาล และจะเพิ่มความกดดันไปที่กระทรวงการต่างประเทศ และไปที่สหภาพยุโรปให้ระงับการเจรจาการค้าเสรี โดยเรียกร้องไปที่คณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปซึ่งในปัจจุบันเยอรมนีเป็นประธานและรัฐสภาของยุโรปด้วย สหภาพยุโรปควรให้การสนับสนุนกระบวนการสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นจริง โดยเพิ่มการกดดันไปที่รากเหง้าของปัญหาด้วยวิธีนี้ อดีตสสของรัฐสภายุโรปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกาศ ไทยได้เคยเข้าสู่การเจรจาการค้าเสรีกับ อี ยู เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจรจากันไปแล้ว สี่ รอบ แต่หยุดชะงักลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังการรัฐประหาร และล่าสุดเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปได้มีข้อมติที่จะเดินหน้าเตรียมความพร้อมสู่การฟื้นเจรจาการค้าเสรีกับไทย นางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์แถลงเมื่อ เก้า ตุลาคมศกนี้ว่า มีแผนเตรียมการฟื้นการเจรจาการค้าเสรีไทย อี ยู โดยได้มอบสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาศึกษาประโยชน์และผลกระทบ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จและเผยแพร่ปลายเดือนนี้พร้อมเปิดรับฟังความเห็นภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องความพร้อมและท่าทีการเจรจาของไทย ตั้งเป้าเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเดือนธันวาคมนี้ ความตกลงการค้าเสรีไทย อี ยู สำคัญต่อประเทศไทยอย่างไร ข้อมูลของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จากการสัมมนาไทยพร้อมหรือยังที่จะฟื้นการเจรจา เอฟ ที เอ ไทย อี ยู เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาระบุว่า ความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ กับ อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศไม่นับสหราชอาณาจักรจะลดภาษีการนำเข้าสินค้าทุกรายการทั้งสองฝ่าย จะช่วยให้เศรษฐกิจของไทยขยายตัวได้ถึง หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองจุดศูนย์ห้า แสนล้านบาท การส่งออกจากไทยไป อี ยู จะสูงขึ้น สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดหนึ่งหก แสนล้านบาท และการนำเข้าจาก อี ยู สูงขึ้น สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดศูนย์เก้า แสนล้านบาท สินค้าส่งออกของไทยมีโอกาสขยายตัวเช่น ยานยนต์ ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้า สิ่งทอ ผลิตภัณฑ์อาหาร เคมีภัณฑ์ ยาง พลาสติก ข้อห่วงใยเรื่องการยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงยาและการคุ้มครอง พันธุ์พืชใหม่เป็นประเด็นที่ไทยต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบเพื่อแก้ไขข้อห่วงกังวลและเตรียมการเจรจาอย่างรัดกุมต่อไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การค้าไทย อี ยู มีมูลค่า สามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าไทยกับโลก ไทยส่งออกของไป อี ยู หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดแปดหก ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าสำคัญอาทิเช่น คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบอัญมณีและเครื่องประดับ เครื่องปรับอากาศ และส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ยาง ไทยนำเข้าจาก อี ยู หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าสำคัญอาทิเช่น เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบ เคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เวชกรรม และส่วนประกอบและอุปกรณ์ยานยนต์ มกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมูลค่าการค้ารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสามจุดสี่เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยไทยส่งออก แปดพันห้าร้อยหกจุดสามเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ และนำเข้า เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านเหรียญสหรัฐ นายชมิดซึ่งเป็นสสของรัฐสภาเยอรมนีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บอกว่า การที่ อี ยู กลับมาเจรจาการค้าเสรีกับไทย ก็เพราะเห็นสัญญาณการกลับสู่เส้นทางประชาธิปไตยในเบื้องต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับไม่เป็นเช่นนั้น แม้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่กองทัพยังส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งในรัฐสภา กระบวนการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้บริสุทธิ์ยุติธรรม พรรคฝ่ายค้านถูกจำกัดการหาเสียงและแม้ประสบผลสำเร็จอย่างมากในการเลือกตั้ง พรรคอนาคตใหม่ก็ต้องถูกยุบ ผมคิดว่าคณะผู้ปกครองที่มาจากการยึดอำนาจยังไม่ดำเนินการพาประเทศไปในแนวทางประชาธิปไตย ผมต้องการสนับสนุนการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย เนื้อหาส่วนหนึ่งของคำถามต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ที่ปรากฏบนเว็บไซต์ของนายชมิตระบุว่า การชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาหลายครั้ง แล้วในรอบหลายเดือนส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่ต้องออกมาตามท้องถนนเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย และการสิ้นสุดลงของการปกครองโดยกองทัพ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์กำลังถูกตั้งคำถาม แม้ก่อนหน้านี้การวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์หรือสถาบันกษัตริย์เป็นเรื่องที่ต้องห้ามในประเทศ บรรดาผู้ปกครองของไทยกำลังปราบปรามผู้ประท้วง ในขณะที่ จุดจุดจุดใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโรงแรมหรูในแคว้นบาวาเรีย พฤติกรรมที่แปลกประหลาด เมื่อวันพุธที่ผ่านมานายชมิดถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในสภาด้วยว่า เหตุใดรัฐบาลเยอรมนีจึงยอมอดทนต่อพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากเช่นนี้ ซึ่งในความเห็นของผมเป็นเรื่องผิดกฎหมายที่ประมุขของประเทศอื่นดำเนินการการเมืองบนแผ่นดินเยอรมนี เราอธิบายได้ชัดเจนว่าการดำเนินการทางการเมืองที่เกี่ยวกับประเทศไทยไม่ควรมาจากดินแดนของเยอรมนี คือคำตอบที่นายมาสให้และเสริมว่า หากมีแขกของประเทศเราเข้ามาดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับประเทศของพวกเขา เราจะดำเนินการคัดค้านอย่างแน่นอน นายชมิดบอกกับ บี บี ซี ไทยว่าเหตุที่เขาต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเช่นนั้น เพราะเขาเข้าใจว่ากฎระเบียบเรื่องวีซ่าของเยอรมนีระบุไว้ว่าประมุขต่างประเทศสามารถพำนักอยู่ในเยอรมนีได้ในฐานะบุคคลธรรมดา แต่ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินของประเทศตนจากเยอรมนีได้ พระองค์ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศเรา ประมุขของประเทศอื่นไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินจากเยอรมนีได้ และไม่ต้องสงสัยว่าพระองค์เป็นประมุขของประเทศ ปฏิเสธถูกล็อบบี้ ส่วนข้อกล่าวหาที่ว่าเขาถูกกลุ่มการเมืองจากประเทศไทยล็อบบี้ให้เคลื่อนไหวในเรื่องนี้ นายชมิดซึ่งเคยเดินทางมาประเทศไทยในฐานะคณะกรรมาธิการอาเซียนของรัฐสภายุโรปกล่าวว่าเขาได้พบกับชุมชนไทยในเยอรมนีเพื่อพูดคุยในเรื่องนี้ แต่การเคลื่อนไหวของเขาทำในฐานะนักการเมืองเยอรมันในบริบทการเมืองของยุโรปที่สนใจในกระบวนการสร้างประชาธิปไตยในอาเซียน ผมนั่งอยู่ในกรรมาธิการต่างประเทศของรัฐสภาเยอรมนี เคยเป็นสสของรัฐสภายุโรปที่อยู่ในคณะกรรมาธิการที่ไปเยือนหลายประเทศในอาเซียน และผมสนใจในประเทศไทยเป็นพิเศษ โฆษกกระทรวงต่างประเทศเยอรมนีย้ำ การบริหารราชการแผ่นดินของชาติอื่นไม่ควรเกิดขึ้นบนแผ่นดินเยอรมนี Financial Times หรือ เอฟ ที อ้างคำแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีว่าได้แจ้งเอกอัครราชทูตไทยในข้อกังวลเรื่องการทรงงานในต่างแดนของในหลวงรัชกาลที่สิบหลายครั้งแล้ว สื่อ เอฟ ที อ้างถ้อยแถลงของนางสาวมาเรียเอเดบา โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีที่ระบุว่าเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมรัฐบาลเยอรมนีได้เน้นย้ำหลายครั้งกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเบอร์ลินว่าการบริหารราชการแผ่นดินของชาติอื่นไม่ควรเกิดขึ้นบนแผ่นดินเยอรมนี และเราได้แสดงจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนมาก สื่อยักษ์ใหญ่ของโลกด้านธุรกิจที่มีสำนักงานใหญ่ในอังกฤษและมีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นสื่อญี่ปุ่นได้นำเสนอรายงานนี้เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมทั้งทางด้านเว็บไซต์และหนังสือพิมพ์ว่าในหัวข้อ การประทับในรัฐบาวาเรียของกษัตริย์ไทยเป็นเรื่องปวดหัวของรัฐบาลเยอรมนี ผู้สื่อข่าว เอฟ ที กายชาซานรายงานจากกรุงเบอร์ลินและจอห์นรีดรายงานจากกรุงเทพว่ารัฐบาลเยอรมนีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลได้เตือนประเทศไทยว่ากษัตริย์ของไทยควรหยุดทรงงานราชการบนแผ่นดินเยอรมนีซึ่งถือว่าเป็นการเข้าไปก้าวก่ายกิจการของต่างชาติที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก โดยเกิดขึ้นในช่วงที่กลุ่มนักศึกษาและประชาชนได้ลุกฮือขึ้นชุมนุมประท้วงทั่วราชอาณาจักร เอฟ ที อ้างการรายงานของสื่อเยอรมนีว่าพระองค์ประทับอยู่กับบรรดาข้าราชบริพารที่โรงแรมในเมืองกามิชพาเทงเคเชนที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์ในเขตรัฐบาวาเรีย ขณะที่บรรดาสสพรรคกรีนของรัฐบาวาเรียได้ตั้งคำถามเรื่องสถานะทางด้านภาษีของกษัตริย์ไทยที่นี่ บอกว่าพวกเขามีข้อมูลว่าพระองค์ประทับอยู่ที่วิลล่าหลังหนึ่งในเขตเทศบาลทุสซิงติดกับทะเลสาบสแตนแบก ใกล้กับนครมิวนิกในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระราชบิดาของพระองค์เสด็จสวรรคตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ประเด็นที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบประทับอยู่ในต่างแดนได้กลายเป็นหนึ่งในปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศ โดยการชุมนุมประท้วงรัฐบาลที่นำโดยนักเรียนนักศึกษาที่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมักมีการหยิบเรื่องที่พระองค์ประทับอยู่ที่เยอรมนีมาวิพากษ์วิจารณ์หรืออ้างอิงในเชิงเสียดสีอยู่เสมอ นางสาวมาเรียเอเดบาโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีระบุเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม รัฐบาลเยอรมนีได้เน้นย้ำหลายครั้งกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเบอร์ลินว่าการบริหารราชการแผ่นดินของชาติอื่นไม่ควรเกิดขึ้นบนแผ่นดินเยอรมนีและเราได้แสดงจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนมาก บี บี ซี ไทยได้พยายามติดต่อไปที่นายธีรวัฒน์ภูมิจิตรเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินเพื่อสอบถามเรื่องนี้แต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับและไม่สามารถติดต่อนายณัฐภานุนพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศในกรุงเทพที่ปฏิบัติหน้าที่โฆษกแทนได้ เอฟ ที รายงานว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จนิวัตประเทศไทยระยะเวลาสั้นๆหลายครั้งในปีนี้ แต่คาดว่าการนิวัตในครั้งนี้พระองค์จะประทับอยู่ที่นี่นานขึ้นหลังจากเสด็จถึงไทยเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุว่าพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจะเสด็จไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ เมื่อสัปดาห์ก่อนนายไฮโกมาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีได้ตอบกระทู้ในรัฐสภาเกี่ยวกับเรื่องที่กษัตริย์ไทยทรงงานเกี่ยวกับการเมืองในประเทศจากแผ่นดินเยอรมนีว่า เราแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเราจะดำเนินการคัดค้านความพยายามของบรรดาอาคันตุกะที่บริหารราชการแผ่นดินของพวกเขาจากประเทศของเรา นายมาสตอบคำถามของนายฟริตยอฟ ชมิส สสพรรคกรีนฝ่ายค้านซึ่งถามว่าเหตุใดรัฐบาลเยอรมนีจึงยอมให้กษัตริย์ไทยทรงงานการเมืองในประเทศมาจากรัฐบาวาเรียอยู่นานหลายเดือน โดยเขาได้ยกตัวอย่างเรื่องที่พระองค์ทรงมีบทบาทในการขัดขวางทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีผู้เป็นพระเชษฐภคินีจากการเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคไทยรักษาชาติซึ่งถูกตัดสิทธิลงแข่งขันในการเลือกตั้งเพียงไม่นานก่อนหน้าการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ในประเทศไทยสื่อมวลชนและสำนักพระราชวังแทบไม่เคยนำเสนอข่าวหรือกล่าวถึงเรื่องที่กษัตริย์ไทยประทับอยู่ในต่างแดนเพราะมีความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งมีขึ้นเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์จากการถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ดูเหมือนว่าท่าทีดังกล่าวจะไม่ได้รับความสนใจจากกลุ่มเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลที่ภักดีของสถาบันกษัตริย์ลาออกจากตำแหน่งและให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นโดยทหาร นอกจากนี้พวกเขายังเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และจำกัดพระราชอำนาจซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กลุ่มผู้ประท้วงประกาศจะจัดการชุมนุมใหญ่ในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในกรุงเทพมหานครซึ่งสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นางสาวอาเดบ้าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีระบุว่าทางการไทยได้ให้การรับรองกับรัฐบาลเยอรมนีว่า นายกรัฐมนตรีคือผู้บริหารงานต่างๆของรัฐบาลและกษัตริย์ไทยทรงเป็นประมุขของสถาบันกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของไทยและการประทับในเยอรมนีของพระองค์นั้นถือเป็นเรื่องส่วนพระองค์ แต่หากมีหลักฐานว่าพระองค์ทรงงานของรัฐบาลจากเยอรมนีซึ่งเป็นหน้าที่ของเราทางเราก็จะต้องประเมินสถานการณ์เมื่อมีกรณีเช่นนั้นเกิดขึ้น ด้านนายชมิดสสพรรคกรีนได้ถามนายมาสว่าเยอรมนีได้เตรียมจะหารือกับ อี ยู ถึงการระงับการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีกับไทยอีกรอบหรือไม่ ตราบที่รัฐบาลทหารยังคงสกัดกั้นวิถีสู่ประชาธิปไตยในประเทศไทย นายมาสตอบเรื่องนี้ว่าการระงับการเจรจาเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มแรงกดดันแต่ควรจะต้องหารือเรื่องนี้กับรัฐบาลไทยเสียก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบทความจาก บี บี ซี ไทย ซึ่งถือได้ว่าสามารถตอบคำถามและข้อสงสัยของประชาชนคนไทยได้เป็นอย่างดีว่าแท้ที่จริงแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพำนักอยู่ในเยอรมนีระยะยาวไม่ได้ประทับอยู่ในพระราชวังที่ประเทศไทยอย่างที่สื่อของรัฐบาลไทยพยายามประชาสัมพันธ์มาตลอด นั่นจึงเป็นที่มาของการตั้งกระทู้ของฝ่ายค้านถึงรัฐบาลเพื่อทวงถามถึงสิทธิพิเศษของกษัตริย์ไทยในฐานะอาคันตุกะ แต่กลับมีการว่าราชการละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้น นับเป็นการตบหน้ากษัตริย์ไทยและหักหน้ารัฐบาลไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการขึ้นครองราชย์แทนกษัตริย์ภูมิพลผู้เป็นพระราชบิดาของรัชกาลที่สิบ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เกิดกรณีพิพาทเรื่องอื้อฉาวผ่านสื่อต่างประเทศทุกแขนงทั่วโลก แต่กลับไม่พบปรากฏข่าวนี้ในสื่อหลักของประเทศไทยแม้แต่น้อย ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งยังคงปลื้มปิติกราบไหว้บูชาแซ่ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญอย่างไม่ลืมหูลืมตาว่ากำลังถูกประมุขของประเทศ เล่นปาหี่หลอกลวงสร้างภาพโดยผ่านการร่วมมือของรัฐทหารเผด็จการรายงานข่าวเท็จมาตลอด เพื่อหวังควบคุมความคิดความจงรักภักดีของพสกนิกรมิให้หนีหายไปจากนิทานหลวง กษัตริย์ภูมิพลหรือพ่อของแผ่นดิน ทางช่องไอสัตว์กูขำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปข่าวนี้จะเปิดหูเปิดตาความคิดของพสกนิกร สลิ่ม ลูกทาสทั้งหลาย ให้หันกลับมามองและตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่ว่า กษัตริย์ไทยไปทำอะไรที่เยอรมนี และกษัตริย์มีไว้ทำไม ตื่นเถิดชาวไทยทุกคน พวกเราจะไม่ยอมตกเป็นทาสกษัตริย์ที่ไม่เคยปฏิบัติหน้าที่ของกษัตริย์ที่ดี กษัตริย์ที่มีดีแค่การสร้างภาพและผลาญภาษีของคนไทย สิบสี่ ตุลานี้ออกมาร่วมกับน้องๆ นักเรียนนักศึกษา คณะราษฎร สิบ ข้อเรียกร้องของราษฎรจะต้องได้รับการตอบรับ และหากว่าได้รับการต่อต้านจากเบื้องบน เมื่อถึงที่สุดมันอาจจะเหลือเพียงข้อเดียวที่ราษฎรมีทางให้ท่านเลือก ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำ สามารถกดเรียกดูคลิปเก่าทั้งหมดได้จาก แฮชแท็ก มี่ม่อน หรือหมวด PlayList หรือลิงก์รวมใต้คลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ